สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้นะฮะก็จะพามาเปิดราคาชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่คุณลิซ่าใส่ในเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนของเมื่อวานนี่เองนั่นก็คือที่งานโคเชล่าวันที่สองนั่นเองครับหรือว่า day ทู ของ Blackpink นะฮะอ่า Coachella day ทู ของ Blackpink นะอ่า day ทู ของ Blackpink Week สองนะครับผมถ้าเป็นเต็มๆนะครับแต่ก็เป็นวันที่เธอเล่นเป็นวันที่สองนั่นเองครับ อ่ะโอเคครับชุดนี้นะครับเป็นตอนที่เธอใส่ตอนกลางคืนเนาะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาเสื้อคลุมนะครับอยู่ที่ หกสิบดอลลาร์เองหรือประมาณอ่าหก สามสิบแปดก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมท่านผู้ชม อืม แต่ถ้าว่ารองเท้าครับอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบห้าเลยครับท่านผู้ชม แปดร้อยเก้าสิบห้าคิดเป็นเท่าไหร่ครับโอ้ยแพงนะเนี่ยเกือบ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 จะ สามหมื่น บาทเลยนะครับท่านผู้ชมครับ รองเท้านี่แพงมากเลยใครที่เป็นแฟนคลับเกี่ยวกับรองเท้านะครับเป็นแฟนตัวยงรองเท้าเนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันดูนะรู้จักรองเท้าคู่นี้หรือเปล่านะฮะ บาเลนชิก้านะครับผมโอ้โห นะครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกันอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่าก่อนจากกันนะครับเนาะก่อนจากกัน ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆนะครับให้กำลังใจนักข่าวอินดี้คนนี้กันด้วย อ่าใครที่รู้สึกนึกคิดยังไงนะครับก็ลงมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายชาวบิงท่านอื่นๆกันได้ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็กดไลค์ให้คลิปนี้หรือไม่ก็กดไลค์ให้คอมเมนต์อื่นๆก็ได้ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับบ๊ายบายจ้า